รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดยร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ร้านอาจารย์คมภควัตธรรมชาติพระเครื่อง ให้บริการตรวจสอบพระเครื่องพระบูชา โดยใช้หลักการตรวจทางวิทยาศาสตร์ ตรวจส่องขยายพระเนื้อในมวลสารองค์พระ จนเป็นกระแสโด่งดังถึงผู้สะสมนิยมพระเครื่องทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ร้านธรรมชาติพระเครื่องตั้งอยู่ที่ตึกแดง หลังตลาดอตกสวนจตุจักรชั้นสองโซนเอสนใจสอบถามหรือปรึกษาที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ สอง สาม หก เก้า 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 หรือ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก สี่ สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้
ทุกวันนี้กระดูกสันหลังของชาติต้องแบกรับภาระต้นทุนที่หนักอึ้งทั้งค่าเช่านาค่าเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ากำจัดวัชพืชค่ารถเกี่ยวข้าวรวมไปถึงค่าปุ๋ยที่จะไปช่วยให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพใช่ว่าจะพึ่งฟ้าฝนเพียงอย่างเดียวได้สักที่ไหน ดังนั้นเมื่อได้ใช้เงินลงทุนไปเป็นจำนวนมากก็เข้าตำราที่ว่าหว่านพืชต้องหวังผลเป็นธรรมดาที่ชาวนาต้องหวังจะได้ฝันหวานเมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวแต่ฝันของชาวนารายนี้กลับกลายเป็นฝันสลาย
เฮ้ยนะ นี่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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆพูดใจเย็นใจเย็น
ในหมู่บ้าน
อ่า
เขามีปุ๋ยมาขายหนึ่งที่อ่ะ ที่รถประกาศอ่ะนะได้ยินเปล่า
โอ้ยได้ยินอยู่
เออโอ้ยเขาบอกในนานี่ข้าวดงดีเขาบอกโอ้ยของเขานี่ดีคุณภาพ
ผม
แล้วราคาก็ไม่แพงอะไรไม่รู้เขาบอกอะแต่ว่าฉันยังฟังไม่เสร็จเลยนะ
อ่าช้าช้าช้าพูดช้าช้าใจเย็นใจเย็น
รีบมาเรียกไงน้าไม่ไปดูกับเขาหน่อยเหรอ
โอ้ ก็ไปสิเอ็งมาขนาดเนี้ยวิ่งหอบมาอย่างเงี้ย
นั่นแหละดิฉันก็ว่าจะเอาอยู่เหมือนกัน
ใครยังไม่ไปไม่ได้ เพราะว่าโอ้โหดูสิ
เลยมาเรียกน้านี่ไง
ไปเถอะไป
มัวแต่เซ็งอยู่ได้
ไปไปเดี๋ยวเขาไปไปไป
ภาพก่อนที่หนุ่มใหญ่ชาวนาคนนี้จะเดินไปถึงรถกระบะบรรทุกปุ๋ยที่เร่เข้ามาขายนั้นเขาเห็นเพื่อนชาวนาร่วมอาชีพเข้าไปมุงดูแค่เห็นแบบนี้ยังไม่ทันได้ฟังการสาธยายสรรพคุณของปุ๋ยเขาก็คิดเอาเองว่าต้องเป็นของดีจริงๆยิ่งพอได้เจอคนขายเข้ามาพูดจาหวานล้อมพร้อมอวดอ้างสรรพคุณว่าเป็นปุ๋ยดีได้รับการรับรองมีเกษตรกรใช้แล้วได้ผลจริงๆยิ่งหลงเชื่อเข้าไปใหญ่
นี่เอกสารรับรองใช่ไหมเนี่ยใบขาวๆเนี่ย
เนี่ยมาเร็วๆเนี้ยผมไงมั่งน้องเราไปขายที่สุพรรณมา
ไปขายที่สุพรรณมาเนี่ยคือ ของเนี่ยแทบไม่พอขายเลยนะคะ แล้วบางคนเนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เนี่ยคือแบบบอกต่อๆกันอีกทีนึงแต่นานๆทีเนี่ยโรงงานเนี่ยเจาะมาขายเอง
นั่นนะ
เราก็เลยมากับพี่มาขายของ
มาขายเองนี่แพงหรือเปล่า
ไม่แพงค่ะถูก
มันดีหรือเปล่า
เราไม่มีเงินนะดูดิดูเราแต่ละคนนะนะนะ
เออ มันดีหรือเปล่
มันพิสูจ
ชาวนา
า
น์เลยค่ะว่าทุกคนน่ะลองใช้ดูแล้วแล้วเขาก็บอกต่อๆกันมา
ปุ๋ยเราเนี่ยนะ
อืม
มันดีมากเลย เพราะว่าใส่ไปเนี่ยข้าวมันจะดีดตัวแล้วก็
จริงเหรอ
เม็ดมันโตไหม
เมล็ดโตน้ำหนักดี
เมล็ดใหญ่ ของเราเนี่ยนะครับ มาจำหน่ายเองโดยตรงก็คือแบบอยากจะให้พ่อแม่พี่น้องนี่คือไม่ต้องเสียตังค์อะไรมาก
ใช่ค่ะ
เราก็จะให้เอาไปทดลองใช้กันก่อน
อืม อืม
ใช้เสร็จปุ๊บเก็บเกี่ยวมาได้ปุ๊บเราก็ค่อยมาคิดเรื่องเงินกันที่หลังนะครับ
มันจะดีไหมล่ะ เดี๋ยว
ผมว่าดีแล้วนะ
ฮะ
ดูจากที่เขาโปรโมทแล้วมันจะ
มันดีมากเลยนะคะ
นะ
ไปใช้ฟรีๆ
เนี่ย
ดีเหรอ
ก่อนเลยครับ
ให้ใช้ฟรีก่อน
มันเอกสารมันก็มีอยู่เนาะถ้าพูดถึง
พี่ดาวว่าไง
อ่า
ว่าน่าสนใจไหม
ผมสนใจไหม
ของเรามีทั้งเม็ดนะครับ
เออ
มีแบบเม็ดมีแบบน้ำก็มีนะคะ
ของเรามีทั้งปุ๋ยเม็ด
แต่ตอนนี้เราเอาแบบเม็ดมาให้ดู
ออกแบบน้ำ
แบบน้ำก็มี
เอาให้ลองนะมันดีตรงนี้นะดีตรงนี้นะ
ไม่ทราบว่าจะรับกี่กระสอบกันดีครับเพราะของผมมาจำหน่ายที่นี่วันเดียวเองนะครับพรุ่งนี้ผมไม่อยู่แล้วนะครับ
นะ นั่น
ผมจะต้องไปที่อื่นต่อ
อืม ว่าไงดีอะ วันเดียวเลยด้วยเหรอ
แต่ว่า
โปรโมชั่นหรือเปล่าเนี่ย
คือเอาไปใช้ก่อนผมเอาสักยี่สิบ
นี่อะไร
ที่ยี่สิบกระสอบนะคะ
ยี่สิบยี่สิบ
อ่ะตัดสินใจเลยห้าสิบสอบไปเอาใหญ่ๆเลย
เดี๋ยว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 
นี่ห้าสิบ
ตัดสินใจแล้ว
อ่าแต่ว่าสินค้าเรานี่จัดส่งพรุ่งนี้นะครับ
ต้องเอาเยอะๆไปเลย อืม
พรุ่งนี้นะคะถึงจะมาส่ง
เอาวันนี้ไม่ได้เหรอ
อ๋อวันนี้คงไม่ทันนะครับ
มันไม่ทันนะคะ
เพราะมีสั่งหลายหมู่บ้านเลยครับ
ของ
แม่มันช่างโดนใจชาวนาตาดำๆที่รายได้น้อยซะจริงๆ โปรโมชั่นใช้ก่อนจ่ายที่หลังแบบนี้ แต่ความจริงแล้ว ชาวนาคนซื่อที่สั่งซื้อปุ๋ยไปล็อตใหญ่ถึงห้าสิบกระสอบ ยังไม่รู้เลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเขาบ้าง เพราะยังไม่ทันไร พอผู้ขายเอาสินค้าที่สั่งมาส่งให้ในวันถัดไป กลับอ้างโน่นอ้างนี่แล้วเรียกเก็บเงินไปทันที สองหมื่น บาท แต่ไหนๆเงินจำนวนนี้ก็ต้องจ่ายให้กับเจ้าของสินค้าอยู่ดี ก็เลยไม่คิดอะไร เพราะยังไงคิดว่าซื้อปุ๋ยได้ราคาถูกแบบนี้ก็เกินคุ้มแล้ว
ทำไมมันข้าวเครื่องไม่โตทีวะ หวานและปุ๋ยอ่ะ
ตอนมาตอนพูดนะโอ้โห
ทำไมมัน
อย่างดี
ข้าวไม่โตสักทีอ่ะ เองนั่นแหละวะ
เอา
พาข้าไปอ่ะ
อะไร โอ้โหพูดอย่างนี้ได้ไงนะฉันก็เสียเหมือนกันนะ เอาไปตั้งหลายตังค์ดูดิโอ้โห
ค่านี่ห้าสิบสอบเลยนะสองหมื่นเลยนะ
ใคร ใครจะไปรู้ว่าผลมันจะออกมาเป็นแบบนี้เล่าดู
เต็งเลยอ่ะ
เออทั้ง
โอ้ย
ฉัน
ปวดหัวเลยว่ะ
เสียทั้งนาทั้งเงินนั่นนะ
ทำไงดีวะเนี่ยเพราะเองนั่นแหละ
เออ โอ้ โหแต่ฉัน
ไม่ว่าไม่ไม่โทษ โทษตัวเองด้วยเหรอวะ
มันก็หมดตังค์เหมือนกันเนอะ
เรื่องแก๊งหลอกขายปุ๋ยปลอมไม่ใช่เรื่องใหม่หรอกครับ ยังมีเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆแต่แม้ทางกรมวิชาการเกษตรจะร่วมมือกับทางตำรวจลุยปราบปรามเพราะเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เป็นการซ้ำเติมชาวนาหรือเกษตรกรที่มีต้นทุนในการผลิตสูงอยู่แล้วการใช้ปุ๋ยปลอมยังอาจส่งผลเสียต่อผลผลิตและสุขภาพของเกษตรกรและผู้บริโภคได้อีกด้วยแหละครับ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาชีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเพล็กแคลเซียมบำรุงกระดูก สนับสนุนโดยน้ำมันงาดำเซซามิเอ็กซ์ลดความดันโลหิตต้านอนุมูลอิสระต้องขวดนี้เลย